เนี่ยมาดูสมบัติพวกนี้นะ
คูณก่อนหรือว่า
สมบัติปิดคืออะไรจำได้ไหม
ตัดทอนก่อนตัดตัดทอนจำได้ไหมจะถามข้อหน้าถ้ามันถ้าเรื่องอะไรคูณ
สมบัติปิด ก็อย่างเช่น
ตอน
สองเป็นจำนวนจริง
ตัดกับอะไรได้ แล้วแต่
หรือเปล่า
ตัดกับอะไรดี
ได้ป่ะสองเป็นจำนวนจริง สามใช่จำนวนจริงไหมก็ใช่จำนวนจริงสองตัวได้ไม่ว่าเอาอะไรก็ช่างมาบวกกัน
สองใส่
ผลลัพธ์ที่ได้ก็ยังคงเป็น
สองแปด
จำนวนจริงเหมือนเดิม
เก้าสิบหกไม่มีเนาะ
ทันไหม
แสดงว่าใช้
เออนี่ไงจำนวนจริงสองจำนวนอ่ะ
ก็ใช้แค่
เอามาบวกกันผลลัพธ์ที่ได้ก็ยังคงเป็นจำนวนจริงเหมือนเดิม
ใช้ทอนได้ แต่ลองให้ดูนะครับ
เออจำนวนจริงเลยมีสมบัติปิดการ บวกโอเคเนาะ เอาดูจำนวนจริงกับการคูณบ้าง เอาจำนวนจริงสองจำนวนมาคูณกันผลลัพธ์ที่ได้ยังคงเป็นจำนวนจริงเหมือนเดิมไหม เป็นไหมเออก็นั่นแหละจำนวนจริงก็เลยมีสมบัติปิดการคูณ
เลขอะไร
เข้าใจเข้าใจคำว่าสมบัติปิดแล้วเนาะ
เลขสี่ถ้ามันจะเป็น
อ้าวตัวอย่างครับ เอ่อสมมุติว่า เอาถามถามงี้จำนวนเต็มบวกมีสมบัติปิดการบวกไหม จำนวนเต็มบวกมีสมบัติปิดการบวกหรือเปล่า
เวลาตัดทอนครับ
มีหรือไม่มี
พอจะ
เอาไม่มีเหรอแปดเป็นจำนวนเต็มบวกไหมนี่
แม่สองป่ะ
สิบเป็นจำนวนเต็มบวกไหม
หกป่ะ
บวกกันเป็น
สอง
เป็นเต็มบวก
สอง
เออก็เป็นเต็มบวกเหมือนเดิม
สิบสามใช่ไหม
ไม่ว่าเราจะเอาเต็มบวกคู่ไหนก็ช่างมาบวกกัน
ตอนนี้
ผลลัพธ์ที่ได้ก็ยังเป็นนั่นแหละเนาะจำนวนเต็มบวกเหมือนเดิมจำนวนเต็มบวกมีสมบัติปิดการคูณไหม
ก็ ตอนนี้ แม่สามจำได้ไหม
เออก็ธรรมดานะบวกคูณบวกก็ยังเป็นบวกนะ
บวกกันแล้วได้สิบสอง
จำนวนเต็มลบล่ะมีสมบัติปิดการบวกไหม
แม่สามหารลงตัว มี อันนี้มีไหม
มีไหม เออมีใช่ไหมธรรมดานะ
เอา
จำนวนเต็มลบมีสมบัติปิดการคูณไหม
โอเค
ไม่มี
เออไม่มี เพราะว่านั่นแหละ
นี่อะไร
ลบ
สี่สิบสาม
คูณกับลบสิบก็ได้เท่ากับ
สี่สิบสาม
นี่ไงลบคูณลบมันเป็นบวกเนี่ยสมบัติปิดก็คือ
แล้วหารด้วยสอง ใช่ไหม
ทำกันแล้วอ่ะต้องอยู่ในเซตเดิม โอเค อ่ะแค่นั้นเองครับ
หนึ่ง
ต่อมา สลับที่เป็นยังไง สลับที่
ตอนนี้แล้วก็คูณก่อน
สลับที่แล้ว
อย่างนี้เลขน้อยลงละ
ผลลัพธ์เท่ากันปะคะ
ง่าย คูณเสร็จแล้วก็ไปตัด
เออสลับที่ก็ธรรมดานะสองบวกสามกับสามบวกสองเท่ากันเนาะ
คูณเสร็จแล้วก็ไปตัด
สองคูณสามสามคูณสองเท่ากันสลับที่เนี่ย
ยาว ตัด
มันง่าย
ตามเลยครับ
เปลี่ยนหมู่ล่ะ เปลี่ยนหมู่ก็ มีเปลี่ยนหมู่การบวกกับการคูณ
ครูคะสวยๆอยู่แปลกๆไหม
ใช่ไหมอันนี้ก็ยังไม่ยากเท่าไหร่อ่ะสองบวกสามบวกเจ็ดบอกว่าเอาบวกวงเล็บหน้าก่อนแล้วค่อยบวกเพิ่มตัวหลังอันนี้บอกบวกบวกตัวหลังก่อนแล้วค่อยมาบวกตัวหน้าใช่ไหมทันเนาะ
ครูคะมันบอกว่า cos
โอเคถ้าสมบัติปิดการคูณก็ไม่งงเนาะ
cos
อืมก็ธรรมดานะ
โอเค
เอกลักษณ์ล่ะเอกลักษณ์การบวกคืออะไร
ว่า
เออเอกลักษณ์การบวกคือศูนย์ไม่งงเนาะ
เป็น
งงไหม
เป็นเหรอ
อ่าเพราะว่าเรารู้แล้วเรามีเอกลักษณ์
ก็คือมันมีจำนวนจำนวนหนึ่งที่ไปบวกกับตัวอื่นและได้ผลลัพธ์เป็นตัวนั้น ก็คือศูนย์นี่แหละเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ไปบวกใครก็ช่างจะได้ผลลัพธ์เป็นตัวนั้น
คือ
ตัวอย่างก็คือนี้เอง
เป็นเป็นอะไรก็ได้แต่โดเมนเราต้องเขียน
ถ้า เอกลักษณ์การคูณอ่ะคืออะไร
ห้าตัวแรก ก็จะห้าตัว
คือ
ก็คือห้าตัวแรก
เอกลักษณ์การคูณคือ
ของลำดับนี้ ข้อไหนลำดับหมดเลย
ตัวเดิม
เอออะไรอ่ะ
เขียนยังไงนี่
ตัว inverse ของมัน
เป็นลำดับ
ไม่เอกลักษณ์การคูณ
ข้อหนึ่ง คูณกับ x y
เออ
เขียน x ได้
เนาะเข้าใจเนาะ
ห้าตัวแรก
หนึ่งไปคูณอะไรก็ช่างจะได้เป็นตัวนั้นไง
ข้อห้าตัวแรก เราจะเขียน x หรือเขียน
เออก็เอกลักษณ์อ่ะเป็นอย่างเงี้ย
y
เขียน
ไปทำกับตัวอื่นจะได้ผลลัพธ์เป็น
เออ
ตัว
เดี๋ยว
นั้นครับ
เขียนอะไรใช่ว่า
ต้องเขียน y
ทีนี้ invert เป็นยังไงใบเตย
เพราะว่า x x
จำได้ปะ
ว่า
y นะเป็น
เออ
y แทน
invert ก็ก็คือว่าทำกันแล้ว
y
ได้
ได้เอกลักษณ์เออทำกันแล้วจะต้องได้เอกลักษณ์
เท่ากับ x เป็นหนึ่ง y เป็น
x เป็นหนึ่ง
อย่างเช่น
y เป็นสอง
สามบวกกับลบสาม
x เป็นสอง y เป็นสี่
เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ได้ศูนย์เนี่ย
อ๋อโอเค
ยี่สิบคูณกับอะไร
สี่ครบละห้าครบ
หนึ่งส่วนยี่สิบเข้าใจเนาะ
ห้า
อ้วนทันเนาะ
เขียน y นะ
เออ
x เป็นหนึ่ง
ก็
x เป็นหนึ่ง
ได้ ได้หนึ่ง
y
คูณสี่เป็น
โอเคผ่านไหม
สี่
บวก
ครับ
ห้า
นี่แหละ
x เป็นสอง
สมมุติสมมุติ
สองสี่สองสี่แปดเก้า
เข้าใจเนาะ
สมมุติว่า
ห้าตัว
มี A star B นะ ไม่รู้ operation อะไรก็ไม่รู้นะ
ได้ไหมครับ
เออเอา A
คูณต่อมาตอบข้อไหน
มา star กับ B แล้วบอกว่ามีห้าสิบ
ตอบข้อสอง
เป็นเอกลักษณ์
ไหนอ่ะ
เออห้าสิบเป็นเอกลักษณ์นะ ถามว่าห้าสิบ star หนึ่งร้อย จะได้อะไร
ฮะ
ห้าสิบเอกลักษณ์
ถ้ารู้จักร้อยหนึ่งสาม
อะไรนะเอาใหม่
เออ
ก็ต้อง เป็นเก้า
A star B เป็น operation อะไรสักอย่างไม่รู้ไม่ได้กำหนดมา
สี่สิบสี่สิบก็มา
เอออาจจะเป็น A กำลังสอง B เต๊ดเต๊ดอะไรอย่างงี้นะ ทีนี้บอกว่ามีห้าสิบเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ ห้าสิบ star ร้อยจะเท่ากับเท่าไหร่
อะไรวะ
โอ้งงง
ร้อยหารสอง
เฮ้อเท่ากับร้อย
เข้าใจอ๋อให้มันได้ตัวมันเอง
อ่ะก็ก็คือห้าสิบมันเป็นเอกลักษณ์ใช่ปะ เอกลักษณ์ไปทำกับตัวไหนก็ช่างก็ได้ผลลัพธ์เป็น
เป็นเอกลักษณ์
เป็นตัวนั้นสิ
อ่า ห้าสิบเอามา
อ๋อเข้าใจละ
เออเมื่อเมื่อกี้มันมีแต่บวกกับคูณไง
ก็เหมือนอารมณ์ห้าสิบมันหนึ่งใช่ไหมคะ
เออเออศูนย์เป็นเอกลักษณ์การบวกใช่ไหมล่ะศูนย์เป็นบวกไปบวกกับ ร้อยยี่สิบได้อะไร
ใช่ไหมซับซ้อนยี่สิบ
เออในยี่สิบนี่ไงแต่อันนี้บอกว่ามีห้าสิบเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของ star ใช่ไหมซึ่ง star เนี่ยคืออะไรไม่รู้ แต่รู้แค่ว่าห้าสิบเป็นเอกลักษณ์ ห้าสิบไปทำกับอีอื่นผลลัพธ์ก็ต้องเป็นอันนั้น โอเคเนาะ อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆอ่าทีนี้ครับ ก็ลองคิดข้อสี่สิครับ
ตอนแรกนะครับ
ข้อสี่ตอบอะไรนะ
ก็ เคเนาะ
ตอบอะไร
งั้นเราก็เลยข้ามข้ามเลย
ตอบสองใช่ไหม
แล้วก็เนาะ
ใบเตยตอบอะไร
เหมือนเพื่อน
อ๋อข้อสามล่ะ
ฮะ
ข้อสามข้อสามถูกไหม
อะไร
ถามตอบไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ข้อข้อสามย่อยนะถูกไหมล่ะ
หมายถึงว่าคูณยังไงก็เป็นจำนวนเต็ม
เราไม่รู้จะ
เออ งงไหมนี่
งง
งงป่ะ
ถ้ามันเป็น
คือ
งงข้อสาม
อ่ะงงข้อสามใช่ไหมว่าทำไมมันถึงผิดป่ะ
สามารถเอาแปดสิบ
ไม่
แจกข้างล่างคูณ
งงว่าทำไมครูถามว่ามันถูกไหม
แจกข้างล่างคูณ
เออก็ถามว่ามันถูกไหมอ่ะมันมันไม่ถูกใช่ไหมล่ะ
แปดสิบข้างล่าง
เอาคูณอ่ะมันลูกเล่นเยอะเนาะ
โอ้ ย
ไม่ไม่ก็ถามไงว่า
คูณ
อันอ้วนอ้วนตอบข้อไหน
ประมาณเนาะไม่ยาก
เออตอบข้อสองแล้วข้อสามมันผิดยังไงที่ถามนะ
สองสิบสอง
เออเนี่ยใช่ไหมเนี่ย คือถามงี้ไงว่า เนาะก็คิดอย่างนี้ใช่ไหมสองคูณสองมันเป็นสี่ อ่ามันหลุดออกจากอันนั้นมาโอเคครับ
หลุดออกจากอะไร
เอา สองคูณสองเป็นสี่มันหลุดออกจากตัวนี้ไง เออศูนย์หนึ่งสอง เนี่ยสี่มันไม่ได้อยู่ในนี้แล้วอืมนี่ไงมันก็เลยเซตนี้ก็เลยไม่มีสมบัติ
อ๋อเข้าใจละ
เติมได้นะครับ
ปิดเออที่ถามก็คือถามตัวนี้ไง
เติมได้
โอเค
เติมได้นะครับ